สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็แม่ดาก็เดินมาจากทุ่งนาแล้วนะคะ ไปหาปูหาปลาไม่ได้สักตัวเลยนะคะ ก็จะมาพา เอฟ ซี มาเก็บเห็ดนะคะ เอฟ ซี มาแล้วถึงกับตะลึงเลยนะคะ เอฟ ซี ไม่คิดว่ามันจะออกทุกวันนะ นี่มาดูเมื่อวานนี้ก็เก็บไปแกง กินยังไม่หมดเลยป๊าดนี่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  เอฟ ซี เราจะเอาใส่อะไรล่ะ ใบตองใบตอง ขอใบตองหน่อยเด้อ วันนี้ไม่ได้ เอ้าฟันจะหักไหมเนี่ย อ้าว นี่นี่นี่ เราก็จะเก็บไปแกงรวมกับเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็ยังกินไม่หมดนะ อร่อยมากเลย นี่ เห็ดทั้งนั้นนะคะ เก็บเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดก่อนนะ ป๊าดกำลังออกเยอะเลยนี่ ดอกเล็กๆมันไม่เอานะคะ เพราะว่าให้มันโตก่อนมันจะได้เยอะ ถ้ามันเล็กนะ แต่ว่าเห็ดพี่ยูโรนะ ดอกใหญ่มาก เห็ดของแม่ดานะ <laughs> ได้กี่ดอกถึงจะถึงจะเท่าเห็ดพี่ยูโรดอกหนึ่ง ไปเห็นแล้วเห็ดพี่ยูโรดอกใหญ่มาก อ้าวจำปามาทำไมลูก หืม จำปามาเฮ็ดหยัง เดี๋ยวแม่เก็บเห็ดก่อน ว้าย จะพา เอฟ ซี ไป ไม่ต้องขึ้นเขาเข้าป่านะคะ เดินลงมาก็ได้เห็ดแล้วนี่ นี่ งามงามมาเก็บเห็ดด้วยกันจ้า เอฟ ซี เราไม่ได้ปลาเราก็กินเห็ดไปนะวันนี้นะ นี่ กำลังสวยๆ กำลังตูมๆอยู่เลย เออ เอฟ ซี บอกว่าให้เอามีดมาสอยออก เดี๋ยวจะเอามีดมาสอยออก มันจะได้ดูสวยๆงามๆ นี่ นี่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  โอ้โห ออก มันก็ดันด้นขึ้นมานะ หญ้าก็ รากหญ้าก็ตึงตึง จนเห็ดสภาพไม่สวยเลย โอ้ย นี่ ขามันจนย่อหมดเลยนะ เอฟ ซี เพราะว่ารากของมันนะ รากหญ้าของมันเนี่ย แข็งมากเลยนะนี่ นี่ อันไหนที่ไม่มีรากขามันก็จะยาว นี่ เดี๋ยวนะ แม่ดาเห็นแวบๆอยู่นะ ไหนล่ะ เห็นแวบๆอยู่ นี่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  มันยังเล็กอยู่ เดี๋ยวรอให้มันโตก่อน นี่ ดอกนี้ก็ เฮ้ย ดอกนี้แก่แล้วไม่เอา อันนี้ก็แก่แล้ว แก่แล้วก็ไม่เอา อันไหนที่มันเล็กก็เราก็ปล่อยให้มันโตก่อนเนาะ ไปเก็บเห็ดก่อนนะจ๊ะ เก็บเห็ดเก็บเห็ดมาดูทางนี้มาดูทางนี้ เห็ดถ่านยังไม่ออกเลยนี่เห็ดถ่านนี่ เห็ดถ่านเห็ดถ่านเห็ดถ่าน ไม่มีบ่ ทางนี้ไม่มีนี่ ทางนี้มีสองดอก นี่ มีสี่ห้าดอกอยู่เด้อนี่ ออกเยอะอยู่นะ เอฟ ซี นี่บางทีเราก็ไม่เห็นเนาะ มันมีอะไรบังอยู่ถ้าอันไหนมันแก่เราก็ไม่เอานะคะ อันไหนมันแก่เราก็ไม่เอา เราก็จะเอาแต่ดอกตุ้มๆกับสวยๆอันไหนที่มันแก่แล้วว้าว เห็ดละโงกแม่ดา โอ้ยน่าสงสารจังเลย เอาปูนมาเทใส่เลยนะ เอฟ ซี นี่ เห็ดละโงกที่แม่ดาเอามาเพาะปลูกนะ ปูนกัดมันหรือเปล่านี่โอ้ย โอ้ยเนาะ มันดินมันไม่สมบูรณ์นะ เอฟ ซี นะ มันก็เลยดอกเล็กเล็กมันต้องมีขี้วัวขี้ควายเนาะ เนี่ยมันเม็ดหินนี่ ออกมาสองดอกสามดอกก็ไม่รู้อะไรกัดกินมัน มันก็มีแต่เม็ดหินนี่มันไม่มีปุ๋ยเลยนะคะ ขนาดต้นผักหวานแม่ดาก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า มันเอา มันเป็นปูนซีเมนต์นะอะไรมันก็ไม่อยากขึ้นหรอก มันต้องธรรมชาติเนาะ แม่ดาก็เลยไม่เก็บเอา เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ ว้าวดอกใหญ่ด้วย ดอกใหญ่ด้วยนะ เอฟ ซี นะ ไปสักดอก ว่าไงจำปี ฮะ มีหอยกิน อืม หอยทากเดี๋ยวไปดูอีกทางหนึ่งเนาะ แม่ดาเอาข้าวมาแช่นะคะ นี่นะคะน้ำดอกดินนะคะ น้ำดอกดินที่แม่ดาเก็บเมื่อวานนี้ตอนไปเกี่ยวหญ้านะคะ ก็เลยจะเอาข้าวเหนียวมาแช่นะคะ เมื่อคืนนี้ลืมถือขึ้นไป ลืมถือขึ้นไปก็เลยไม่ได้ไม่ได้แช่ข้าวเหนียว ก็เลยจะเอามาแช่ตอนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะแช่ก็เราก็ล้างอันนี้ก่อนนะล้างข้าวก่อน ล้างข้าวมันมีอะไรนะ มันมีมดมีแกบนะคะที่มันปะปนมา ล้างข้าวให้สะอาดก่อน นะคะน้ำดอกดินที่ผัดอะไรนะผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่คือผัด อะไรนะนั่นแหละก็เลยเหลือนะคะนะคะ แช่ลงไปนะคะ สีมันสวยมากค่ะสวยน่ากินเลยนะ ทำขนม ทำข้าวต้มข้าวผัดนะคะทำข้าวต้มผัด หรือข้าวต้มหมกก็ได้นะคะพี่ หรือว่าเราจะห่อข้าวต้มมัดก็ได้นะ สีมันก็จะสวยนะคะสีม่วงดอกอัญชัน แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นสีดอกดินนะคะสีดอกดิน เราจะทำเป็นข้าวอะไรนะ เดี๋ยวดูตอนนึ่งนะคะพี่จะสวยมาก สวยน่ากินเปิดประตูจ้า ไปเปิดประตูก่อนนะคะ แต่ก่อนจะเปิดประตูเราก็แวะดูเห็ดต้นนี้ก่อนนะเผื่อโชคดีเจอเห็ดละโงกลุ้นลุ้นที่มาส่องเห็ดฟางนะวันนี้มีไหม มีสักดอกไหมเอ่ย ดูสิ ไม่มีเฮ้ยเฮ้ยอะไร โอ้ยเล่นเอาตกใจหมดเลย ส่องดูทางนี้สิเฮ้ย อะไร ฮะ อะไร ทำไมต้นไม้มันสั่นไหว มีอะไรอยู่บนต้นไม้ เฮ้ยตกใจนะนี่เฮ้ยอะไรขาวๆนี่ ว้าว อะไรขาวๆนี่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  ขาวๆนี่คืออะไร ว้าวว้าวว้าว ว้าวได้เห็ดหนึ่งดอก เห็นขาวๆแวบๆข้างในมีไหม ข้างในน่ะ บางทีเราก็ไม่เห็นนะ นั่นเห็นขาวๆแวบๆอยู่ข้างในเดี๋ยวเข้าไปดูเข้าไปดู ต้องดูดีๆก่อนนะ เผื่อว่ามี อะไรนะ มีอะไรอยู่ข้างบน อุ้ยมีดาวก็ลอดลอดลอดมา ลอดลอดเข้ามาน่ากลัวแล้ว กลัวเจ้าเขียวพระอินทร์ เห็นขาวๆแวบๆไหน ไหนตรงไหนแล้ววะ ขาวๆแวบๆเนี่ย ไปไหนซะล่ะ ไม่ใช่เห็ดบ่ ไม่ได้ อุ้ยออกดีกว่า เปิดประตูก่อนเนาะ กลัวนะนี่ มันเขียวแบบนี้นะ ว้าวต้นอะไรนะสลิงปิง ที่เราช่วยกันปลูกงามแล้วนี่ อืมงามแล้วงามแล้ว คิดว่าต้นมะยมเนาะต้นสลิงปิง เปิดประตูค่ะอุ้ยไม่งั้นถ้าเรายังไม่เอาฟางออกน้ำก็ขึ้นนะแบบนี้นะ เห็ด เห็ดฟาง เปิดประตูก่อนนะคะ ฝากชมคลิปย้อนหลังให้แม่ดาสักห้านาทีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ของมนโอมด้วยนะคะทุกๆผลิตภัณฑ์สั่งในนามช่องแม่ดา แฟมิลี่ด้วยนะคะ เปิดประตูก่อนนะคะขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ